ดู
อีเหี้ยขนลุก ฟ้ามึง
โอ๊ยอยากอ้วกตามเลยอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
คนยังไม่กล้ากลืนน้ำลายตัวเองเข้าไป
ผมสวยเนาะ
มันคือเกม เยี่ยมมากสวัสดีค่ะทุกคนพวกเรา DP
DoublePower
พบกับรายการขอโทษพี่มันโคตรจับ
ขอโทษพี่มันโคตรจ๊าบ
วันนี้เกมที่เราจะมาเล่นคือเกม
กินน้ำฆาตกรครับ
ทุเรศมากเลยใครเป็นคนคิด
ชื่อเกมมันต้องบอกก่อนนะครับผมไม่ได้เป็นคนคิดนี่เลยคน
นี่อย่าโยนความผิดดิเนี่ยโกหกคนอื่นเนี่ยโกหกคน
เขาบอกว่า
มันก็เลย
ดูทำไมเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เขาร้อนตัว
ผู้หลักผู้ใหญ่ว่ะ คือความจังไรในคลิปนี้อาจจะแค่ครั้งแรกไง แต่ไอที่ผ่านมาที่จังไรทั้งหมดคือคนนี้
เนี่ยจริงเขาเป็นคนคิดหมดเลยนะทุกคน
วันนี้เกมง่ายๆครับเป็นเกมหาฆาตกรเรามีทั้งหมด4คนและแก้วคนละใบเราจะให้ฆาตกรเพียงคนเดียวเนี่ยเป็นคนชงน้ำให้คนธรรมดากิน
ต่ออ่ะ
โดยให้คนธรรม
บอกไม่ได้
เราจะให้คนธรรมดาเนี่ยเป็นคนหาฆาตกรว่าใครเป็นคนชงน้ำให้เรานะครับ
ของจริง
โอ้ย
คนธรรมดาเนี่ยจะได้กินน้ำเปล่าส่วนฆาตกรเนี่ยนี่เลยพ็อปอยู่ด้านล่างแล้วเขาจะเลือกน้ำด้านล่างเนี่ยมาชงให้เหยื่อของเขากินแต่บอกก่อนนะครับถ้าชงแล้วต้องกินให้หมดแก้วไปเริ่มเกมแรกกันเลยดีกว่า
Let's go
สำหรับคนที่ได้เป็นคนธรรมดาให้หลับตาไว้ส่วนฆาตกรจะลืมตาแค่คนเดียวใครจะเป็นคนจับก่อนครับในแก้วนี้
พี่ฟ้า
พี่ฟุก ทำไมต้องกลัว
เสร็จแล้วเงียบไว้
หนูเป็นน้องเล็กเอง อันนี้ขึ้นอยู่กับทุกคนว่าทุกคนให้หนูเป็นอะไร
กูรู้นะพี่ออมอง
ฆาตกรมันจะมองหาเหยื่อคนแรกเสมอ
ถูก
อีพี่โฟกแน่เลยนี่อีมดพูดเนี่ย
พี่โฟก
อะไรแหมแหมพี่โบ๊คปั่นกันเก่ง
ถ้าพี่ออมได้เนี่ยกูโดนแน่นอน พี่ออมแม่งเอ้ยไม่สนใจคำพูด
เอ้าวาซาบิไปไหนอะ
พี่รู้แล้วว่าใครเป็นฆาตกร
วาซาบิอยู่ไหนวาซาบิอยู่ไหนอะ
เอาจริงป่ะตอนเนี้ยมีพิรุธทุกคนเลยไอ้เหี้ย
หลับตาพร้อมกันฆาตกรเขาอยู่ตาที่หลังโอเคหนึ่ง
มา
สองสาม
สองสาม
ทำไมกูกลับ
พี่ฟ้าขำอะไรวะ
เสียงคุ้น
เสียงคุ้นๆนี่มันพูดเองบอกว่าแต่มือกำลังทำอยู่
เดี๋ยวมึงคนจะมือแบบทำอยู่ว่าแบบ
ใครคีน
พาทำอะไร
คุณรู้ได้ไงว่าทำอะไรอ่ะ
อันนี้คือ
อีฟ้าอย่ามาโดนตัวดิ
เมื่อกี้คืออะไรฆาตกรไหนส่งสัญญาณให้มั่นใจสักทีสิ โอเค
พร้อมยังพร้อมนับหนึ่งสองสอง
1 2 3 อะไรวะโอ้โห
โอ้ย
โอ้ยเหี้ย
กูว่าแล้วเสียงใกล้จัง
ทุกคนดูนะครับ
ชงเองเปล่าอ่ะ
วาซาบิ
ชงเองเปล่าอ่ะ
กับน้ำมะเขือเทศแล้วก็น้ำอะไรไม่รู้
อุ้ยอะไรอ่ะ
ชงเองเปล่าอ่ะ
เงา
อันนี้เหมือนยาแก้ไอเลยอะ
เฮ้ยวาซาบิ
วาซาบิหายไปไหน
วาซาบิหายไปไหนแล้วอ่ะ อย่าบอกนะว่า ตกไปแล้ว
ผสมให้เฉย
เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
ฮะ
เดี๋ยวมันตก
เอาใหม่
เฮ้ยเดี๋ยว
ไปอยู่มันตกไปอยู่หรือเปล่า
เติมให้เหรอเติมให้เหรอ
ไม่
มันตกไปหรือเปล่า
ก็คือฆาตกรมันแปะเอาไว้แล้วไงแล้วก็จะช่วย
เหรอเหรอเหรอเห
อ๋อ
เอาไว้ที่เดิมไง
รอ
อ๋อนี่ไงเขียวๆ
เฮ้ยผสมไปแล้วก็คือผสมไปเลย
มันจะไม่ตรงตามเจตนาของฆาตกร
เออมันจะไม่
งั้นพี่ฟ้า
ดังนั้นเราก็เติม
ไม่เป็นไรอ้าวฟ้าเป็นฆาตกรเหรอ
ให้หน่อยแล้วกัน
ไม่
อะไรหมายถึงว่าเออมันอยู่ตรงนี้เออ
ฆาตกรแปะไว้อยู่แล้วไง
โอ้แล้วมันตกไป
แล้วมันตกลงไป
ไม่ต้องพูดว่า
มา
พี่โฟ
ผิดกติกามันคือกติกา
มันเป็นพี่ใหญ่อ่ะ
ลูกผู้ชายเปล่า
อ่ะนิดเดียวนิดเดียวสัญญา
เออนิดเดียวนิดเดียวผู้ชายป่ะ
อ้าวเมื่อกี้มันใหญ่มากเลยนะ
เออนิดเดียว อ่ะ
ดูชำนาญนะเนี่ยเราอะ
พี่โฟอย่ามาสงสัยกันเองนี่ก็โดนเหมือนกัน
กูว่าแม่งก็สองคนนี่แหละ
พี่คงไม่ทำให้ตัวเองขนาดนี้หรอกฟ้า
แกล้งกันอยู่สองคนอะ หลอกเด็ก
มึงไงเงียบๆมีเลขอะไรนะมึงอะ
ฮะ นี่มา
อ่ะ
กินแล้วนะครับเชียร์
อร่อย
แล้วพี่โฟกอะ เหี้ยปากสั่น
พี่โฟมันยังเกาะอยู่เลยอ้าปากกว้างๆเนี่ยแล้วกู
ตื้อตื้อ
เดี๋ยว
จะปิด
พี่
มาหาฆาตกรกันดีกว่าออมคิดว่าใคร
จริงๆมันมีคนมีพิรุธ
พี่ว่าคนที่มีพิรุธก็คือออมกับฟ้า
เหี้ยอะไรวะ
ทำไมเป็นกูอะ
กูก็โดนเนี่ยกูโดนกูเฉย
ออมกินน้ำอะไรอ่ะ
ซุปไก่ซุปไก่ผสมกับอะไรก็ไม่รู้ว่ามันนี่คืออะไร
ผสมกับนี้เหรอ
เออ
รู้ได้ไงผสมกับนี้
ก็มันแหว่งพี่ดูดิเบิ่งแน
นี่ก็แหวก่ ว่าพี่ออมว่าพี่ออม
เฮ้ยทำไมฟ้ามันโยนความผิดให้คนอื่นแปลกๆวะ
อะไร
ฟ้ามันก็ไม่ได้กินนี่หว่า
เออพี่ฟ้าก็ไม่ได้กินนะ
ไม่เกี่ยวไอ้เนยก็ไม่ได้กินกี่ดูหน้าไอ้เนยดีหน้าไอ้เนยมีพิรุธมากเลย
ใช่ไหม
เดี๋ยว
แต่ว่านี่สงสัยเนย
คนเขาก็คอยสังเกตอยู่ไหมว่าใครเป็นคนกินใครเป็นคนทำ ตอนแหลเหี้ยอะไรล่ะ
พี่ว่าฟ้าว่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่เพราะฟ้าดูแค้นออมมาก
แพ้แหละ รักพี่ออมจะตายพี่ออม
แค้นกันมาตั้งนานแล้วหรือเปล่า
I love
อะไร
เอ้ยแต่หนูรักพี่ออม
รักก็ส่วนรักแต่ถามว่าใครในนี้จริงใจต่อกันบ้าง
หนูเนี่ยจริงใจที่สุดแล้ว
เออหนูจริงใจที่สุดแล้ว
มาออมคิดว่าเนยพี่คิดว่าฟ้า
อ่าโอเค
นับ1 ถึง 3แล้วก็เปิดเผยตัวตนออกมา1 2 3ฆาตกรคือ เนยอยู่ใกล้พี่มากเลยนะ
ก็เห็นปะล่ะโห
มีความรู้สึกว่าเป็นเนยมาตั้งแต่ตอนเท
พี่นึกว่าเป็นออมไม่ตอนแรกอะเอ้ยออมมันมีน้ำอ่ะเนยชงให้พี่ขนาดนี้เลยอ่ะ
แล้วหนูโดนปะ
ก็หนักขนาดนี้ก็มีแต่เนยแล้วแหละที่ทำให้พี่อ่ะ
พี่ขอวาซาบิแบบจึ๊กเดียวพอได้ไหมพี่แบบมวนท้องมากแล้วชงน้ำให้พี่กิน
เอ้ยไม่เอาวาซาบิแล้วแหละ น้ำปลาไปไหน
จริงปะเนี่ย
ไปหยิบมาเลย
เนยน้ำปลากับโค้กเหรอ
เอา
เนย
ว่าพี่โฟกได้ขี่แน่
ออม
มันคือน้ำปลาร้า
ตามนั้นฟ้าตามนั้นฟ้าพูดแทนพี่หมดแล้วเมื่อกี้
หมดแก้ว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 โอ้ย
ถามหน่อยทำไมไม่เลือกหนูอะ
ใครโดนนะใครโดนนะเอาพี่โฟกรอบนะ
ก็เนยใกล้พี่ไงพี่ไม่ได้ยินเสียงเนยเลย
ไม่ได้ยินเสียงหนูเหรอ
พี่ได้ยินแต่เสียงออมพี่นึกว่าออมตอนแรกอะพอลืมเอ้ยออมมันมีแฟนว่ะงั้นก็คนที่ใกล้ออมก็น่าจะเป็นฟ้าไปสู่เกมที่2กันดีกว่าเดี๋ยว
เย้
ไปกี้ก่อนเข้าสู่เกมที่2กันเลยดีกว่าครับวันนี้ผมจะต้องได้เป็นฆาตกร
สรุปวันนี้มีคน
ไม่คือเขาคิดว่าเขารอดไงเขาไปเอาอุปกรณ์มาเพิ่ม
ทำไมพี่ฟ้าดีใจจังวะ
นี่นะคะ
ไปเอาพ็อปเพิ่มมา
พริกกับน้ำส้มสายชูแล้วดูซิว่าจะรอดอยู่ไหม
น้ำส้ม ชงนะ ใครก่อนดีครับ
เอ้ยฆาตกรดีกว่า
ก็แต่ก่อนตอนที่แล้ว
เอ้ยพี่โฟก่อนดีกว่าแล้วพี่โฟอยากจับมากเลยเนี่ยโหเลือกให้ไหม
หรือคนแพ้ คนแพ้ก่อนเลย
พี่หยิบเอง
เลือดเยอะอะเลือกเยอะ
บอกดูเหรอ ฮะดูใช่ไหม
เนยคนสุดท้าย
อ้าวเลือกให้เองนะ
ตาที่แล้วเราก็เป็นคนเลือกให้เรานะ
ตาเลือกแล้วเลือกให้หนูเองนะ
กูเลือกหลังไง
ฆาตกรรู้อยู่แก่ใจ
โดนปะเนี่ยพี่ฟ้าปะเนี่ย
จะทำอะไรก็ทำยังไงก็ได้อย่างนั้นแหละ
ยังวะ อะไรอ่ะ
เฮ้ยทำไมยิ้มอะทำไมยิ้ม
ก็ยิ้มอยู่แล้วป่ะ
ยังไม่ได้ ตาเป็นประกายจัง
ตาเป็นประกายว่ะ
ตาเป็นประกายเหรอ
เฮีย ครั้งที่แล้วกูก็ไม่ได้เป็นกูก็โดนใส่ร้ายครั้งนี้กูก็ยังโดนใส่ร้ายอยู่ดี
ทำตัวเองทั้งนั้น
เออ
อะไรวะ
อุ้ย
หนึ่งสอง
ลองหลับฆาตกรเงียบจังวะ
สาม
หาโทรศัพท์ดิ
อย่าโดนดิเนย
ทำไมยุกยิกอะไรกันนักหนาวะ
ฟ้าทำอะไรอ่ะ
ฟ้าทำอะไรอะ
อะไรวะกูนั่งอยู่เฉยๆอะ
ฟ้าทำอะไร ไม่ได้ยินเสียงออมเลยอ่ะ
มันแป๊บนึงมันจะหลุดมันจะหลุด
พี่โฟ
อะไร
ฮะ
เปล่าเรียกเฉย
ออมมีพิรุธนะเราอ่ะ
กูโดนอีกแล้วมั้ง
เอ้ยทำไมเสียงน้ำมันอยู่ตรงกูวะใครสัตว์
มันเนี่ย
คือถ้าเนยโดนอะรู้เลยนะว่าใครทำอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นทำอะไรอ่ะมีเหตุผลกันก่อนครับ
เออ พี่โฟ ก
รู้ว่าพี่โฟกชัวร์
ใช้เหตุผลกันเยอะๆฟ้ามันโยนอีกแล้วเนย
กูอยู่นิ่งมากเลยนะเนี่ย
ฆาตกรชงนานมากเลย
พี่ออมพูดบ้างสิ
ใช้สมาธิอยู่เหรอออม
ใช้สมาธิฟังเสียงน้ำอยู่
เออพี่ออม
กูอีกแล้วเหรอ
ไม่คิดว่าเป็นพี่โฟกว่ะ
ถ้าน้ำหนูเป็นสีอะไรนะ พี่โฟกอีสัตว์
พี่ยังไม่ทันทำอะไรเลย ฆาตกรมันยิ้มกิ่มแล้วตอนนี้ดูเฮ้ยออมขำเมื่อกี้
เออพี่ออมแม่งข
กูขำตอนไหน
นี่ไงฟ้าพี่ลองเทสดูว่าออมขำจริงเปล่าแต่ฟ้าบอกว่าออมขำไม่ว่าฟ้ามันพยายาม ฆาตกรเสร็จแล้ว
ำทำไมต้องกูอีกแล้วอ่ะ
ให้สัญญาณหน่อยนะเฮ้ยมา1 2 3ลืมตา โอ้โหอะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย
เมื่อกี้2แก้วนี้มาโดนน้ำอะไรอีกแล้วไม่รู้เนี่ย มีพริกด้วยอ่ะ
แต่กินเยอะนะ
กิน
ฆาตกรแม่งใส่ลายให้กูอันนี้ปะวะ
แน่นอน
ถ้าพี่เป็นฆาตกรนะพี่คงไม่ฆ่าตัวเองอย่างนี้หรอก
อุ้ยคืออะไรอ่ะ
มันใส่เยอะด้วยประเด็นที่กูเครียดเนี่ย
ใส่ครบ4แก้วเลยอ่ะ
อุ้ยแบนหมดแล้ว
ไก่ไก่ไก่ฟ้าไอติ้งฟ้าไอติ้งมาเต็มมากเลย
เออซุปไก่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 
อุ้ยโดนน้ำ
ไม่พริกมันเข้าจมูกอ่ะน้ำตาไหลเลยดูได้
ฟ้าไอติ้ง
ก่อนอื่นกินก่อน
มีพริกเยอะเอาตรง
กินก่อนเร็ว
ในนี้มีคนแบบโกหกเก่งมากเลยเนี่ยมันตอแหล
ตอแหลจริงตอแหลไม่หยุด
ตอแหลมาก ตอแหลโคตรเหี้ย
อุ้ยต้องพูดอย่างนี้อ่ะ
กูหาถุงให้น้องก่อนแล้วกูน้องกูตายแน่นอน
โอ้โห เฮ้ยอันนี้คือแบบอุ้ยโอ้โห
เอาน้ำเปล่าให้น้องก่อน
คืออะไร ทำไมมันเป็นอะไรอ่ะ
หนูไม่อยากกินอ่ะหนูรู้สึกแค่นี้หนูก็น้ำตาไหลแล้วอ่ะ
เฮ้ยของฟ้าเบาสุดเลย
เฮ้ยจริงละออม
จริงไม่ จริง
โอ้ย
ชิม ทุกคนชิม
โอ้ยน้ำตาไหลเลยโคตรหวานอ่ะหนูไม่ชอบกินหวานอ่ะ
รบกวนช่วยชิมของกูหน่อย
กินเหมือนยาแก้ไอเด็กอ่ะ
โอ้ย
เหมือนกว่า
โคตรเหี้ย
ของเนยนี่เหมือนกระดกยา
ไอ้ฟ้ามอย่าแอบคาย
acting ว่ะแหมจริงๆไม่ได้อ้วกจริงหรอก
ดูฟ้าทำ
ฟ้ามึงไอ้เหี้ยแล้วกูจะแดกต่อยังไง
โอ๊ยทำไมไม่มีถุงให้กูอ่ะทำไมไม่มีถุงให้หนูอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
ตอนนี้มันกล้ากลืนน้ำลายตัวเองเข้าไป
มันจะหมดแก้วตอนไหนวะ
ฉัน จิตเลย สภาพ ร้อนเนาะ อุ้ยอุ้ย
พี่โบ๊ท
อุ้ยตาย
พี่โบ๊ทเท
ตายตายหกตาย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 
พี่โฟกพี่โฟก
เอาถุงออกเดี๋ยวนี้
เห็นปะ
จะอ้วกแล้ว
จะอ้วกแล้ว
จะอ้วกแล้วค่อยเอามา
เนย
เอาถุงออกเดี๋ยวนี้
ดู
เหี้ยขนลุก
เอาไป
มึงต้องอยู่ท่ามกลางคนอ้วกเนี่ยนะ
มันตีวะ
คือลำพังของตัวเองกูก็จะแย่แล้วเนี่ย
ใครคือฆาตกรวะพี่อยากจะเห็นหน้าจริงเลย
ตอนนี้มันกลายเป็นกูที่ดูน่าสงสัยเพราะทุกคน acting ใหญ่มาก อ้วกกันหมดเลยแล้วกูอะ ทุกคนลงเสียง
กินสี่คนเลย อย่าลืมนะถ้าทายผิดโดนอีกแก้วนึงพี่ว่าเนยว่ะ
พี่ฟ้า
อ๋อกูอีกแล้ว
ทำไมเนยถึงคิดว่าพี่ฟ้า
ไม่รู้ดิมันรู้สึกแบบมองตาแล้วมันแบบ
อะไร
นับ1 2 3และฆาตกรแสดงตัวพี่อยากจะเห็นหน้ามากเลย
โคตรเหี้ยเลยสัส
เหี้ยจริง
จริงหนึ่ง
โผล่เนี่ย
โคตรตอแหล
2 3ฆาตกรคือ
ตัวเอง
acting มันแรงมากเลยเป็นฆาตกรที่ทุ่มมากเฮ้ยออมใจเย็นออม
มันคือเกมมันคือเกม
ผมสวยเนาะ
มันคือเกม
1 2 3 4 5 6มิตรภาพ7 ปีพังกันวันเนี้ย
รักพี่
ทำไมของพี่โฟงน้อยกว่าพี่
ยังไม่จบของพี่โฟกอ่ะ จน
มือสั่นๆนะ
มันต้องมาข้างนี้ข้างนู้น โอ๊ยไม่อยากอ้วกตาม
อยากอ้วกหนูสายชงให้พี่
แล้วไปลูกหลังทำไมเขาก็ยิงอ้วก
แกมิตรภาพ7 ปี
ไอ้สัส ไปเกมที่3
ไปเกมที่3กันดีกว่า
ไอเหรอมีพิรุธเหรอ
ไอ้เหี้ยกูจะอ้วก
ไม่รู้สึกเหี้ยอะไรแล้วปวดท้อง มันจะใส่นะ
เนี่ยกูเพราะมันเลวอย่างนี้ไง
มันดีดแปลกๆว่ะ
เออว่ะ
มันซ้ำปะวะ
สาบานเลย
มันไม่เคยเชื่อได้ไงไอเด็กเนี่ยทำไร
อ๋อเวลาฆาตกรมาจับใช่ไหมพี่จะได้รู้ว่าใครมา
ทำไมไปอยู่ตรงนั้นน่ะ
โคตรเลว
1 2 3หลับตา
เพียงสบตาเธอนั้น ฉันก็รู้ทันใด
อะไรวะ
ฝามันขำอีกแล้วเนย
ไม่ใช่ หูฟัง
นอนอันนี้ฟัง
ยก
มันเป็นปัญหา
แล้วทำไมรู้ปะเมื่อกี้พอเพลงหยุดปุ๊บหนูเผลอลืมตาแล้วลืมตาปุ๊บพี่ออมมองหน้าหนูอยู่
เอาใหม่จับใหม่
อ้าวแล้วกูคิดเป็นพี่โฟไปแล้ว
ไม่วะ1 2 3หลับตา
เฮ้ยทำไมเขาหายใจกันแปลกๆวะ
กูท้อกับตัวเองมาก
เนยเหรอ
หนูทำอะไรยังฟังเพลงเลย
ออมก็เงียบๆนะเรา
ไอ้ฟ้ามึงแอบเปิดเสียงปะเนี่ย
ว่าไงจ๊ะ ว่าไงจ๊ะหนู
หนาวหนาวหนาว
จับมือพี่ทำไมจ๊ะ
โอ้โหเสียงน้ำได้ยินเสียงน้ำ
ยีพี่โฟปะวะเนี่ย
พี่ขอแบบกินได้
ลุกว่ามึง
พี่ฟ้า
ออมคิดเหมือนพี่ไหม
ความคิดเราต้องตรงกันสักรอบแหละ
ใช่พี่ว่าตามนี้แหละเราคิดเหมือนกัน
เนี่ยเพราะความพิรุธของคุณเนี่ย
หนูว่าหนูอ้วกแน่เลยตอนนี้
ฟ้ามันคิดอยู่ว่าจะอ้วกยังไงดีนะ
ทายกูเลยเอาไม่แหละไม่แหละ
เอาได้
เทรวมให้ฟ้าหมดเลย ดูของจริงอ่ะ
กินคน
เดียวหมด
แรกมันจะได้ผ่านไปไง
เพื่อชีวิตใหม่ที่ดีกว่า
ทำไมครั้งนี้กินได้แบบ
เป่าอยู่นะคะ
พี่โฟงยิ่งอมมันก็ยิ่งจะอ้วก ทรมานคอมาก
สุดยอด
เนยไม่ยอมกลืน ตาเราละปล่อยน้องพวกไปก่อน นั่งนิ่งมาตั้งกี่เกมเมื่อกี้มันจับมือแล้วก็เทน้ำจับมือก่อนแล้ว
สร้างพยานหลักฐาน เฮ้ยแหละหมดแก้วหมดแก้ว
ทำไมวงมันดูมีพิรุธทุกตาเลยวะ
ฟ้าหรือพี่
พี่ฟ้าก็มีไม่ใช่แค่พี่โฟก
ตอบเลยใช่ไหมพี่ว่าฟ้า
พี่โฟก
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 พี่หมดเลย1 2 3แล้วเฉลยเลย1 2 3ฆาตกรคือ เอาละเลยจะทำอะไรพวกพี่
ความรู้สึกนี่กับพี่โฟกคือกูโดนมาตั้งแต่รอบแรก
ยังไม่ได้
กูยังไม่ได้หยุดเลย มันไม่จำเป็นต้องใส่ทุกอย่าง
เนยไม่จำเป็นก็ได้
ทำไมเนี่ย พี่ฟ้าไม่ทำใจ
เฮ้ยออมหูสุดยอด ขนลุกเลย
ไม่ได้กินวาซาบิ
ขนลุกเลย
ขนลุกเลยไม่ได้กินวาซาบิ
จริงตอนที่คิดเกมนี้คือแบบเฮ้ยคงแบบน่ารักน่ารักใส่นู่นนิดนี่หน่อย
ไม่ตอนแรกมันก็น่ารักน่ารักแหละ
กลายเป็นดักดักไปเลยอ่ะ
อ้วกกันเละเทะ
พอมันเปิดอ่ะพอมันมีคนเปิดอ่ะ เกมมันก็จะไม่
ใครเปิดอ่ะ
ใช่มันเปิดแล้วถาม
ยอด
เกมนี้มันไม่โปร่งใส
เอ้ย
โอ้ยโห ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมกินน้ำฆาตกร เร็วๆ คลิปหน้าเราจะมาหาฆาตกรกันอีกแต่ไม่ได้มาในรูปแบบกิน
รูปแบบอะไรอ่ะ
เราจะมาด้วยรูปแบบเปิดเปื้อนกันมา
เยียวรักหน้า
เจ้าสัตว์
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยติ๊งๆบ๊ายบาย
แป๊บนึงหูฟังจะหลุด อุ้ยหูฟังหลุด หูฟังหลุด
พี่โฟก พี่โฟก พี่โฟก
เรียกพี่ทำไมนะ
ทำไมอ่ะเรียกแล้วขาดไม่ได้หรอ ฆาตกรยังไม่ได้ทำอะไรใช่ไหม
ไม่รู้
ทุกคนถ้าฆาตกรหยุดแล้วทุกคนลืมตาก่อนหาให้มันก่อน1 2 3 ดูดิมึงหา